สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งในหน่วยงานรัฐนะครับ คือนักวิชาการพัสดุ ข้อมูลหลักที่เราจะอ้างอิงกันวันนี้เนี่ยมาจากมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของกอบตนะครับ รหัส 3204 ตัวปี 48 คืออาจจะเก่าหน่อย แต่ก็พอให้เห็นภาพรวมเนอะว่าแก่นของงานนี้จริง ๆ คืออะไร หน้าที่หลักๆ แล้วก็ความรู้ความสามารถที่ต้องมีเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย ชื่อตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ สายงานวิชาการพัสดุ มันมีหลายระดับชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษไปจนถึงเชี่ยวชาญเลยค่ะ ก็คือเป็นเส้นทางความก้าวหน้าในสายงานนี้เลย
ครับผม
แต่ระดับก็สะท้อนประสบการณ์นะคะ แต่แกนหลักๆ ของงานก็จะคล้ายๆกันค่ะ
แล้วแก่นที่ว่านี่มันคืออะไรครับ ถ้าให้มองภาพรวมใหญ่ ๆ เลย งานหลักของนักวิชาการพัสดุเนี่ย
ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือคนที่ทำหน้าที่บริหารจัดการเรื่องการซื้อการจ้างของหน่วยงานรัฐนะคะ คือต้องทำให้ได้ของที่มีคุณภาพ ตรงตามที่ต้องการ ที่สำคัญมากเลยคือทุกอย่างต้องถูกระเบียบ ถูกกฎหมายแล้วก็โปร่งใส แล้วก็ต้องคุ้มค่ากับเงินภาษีที่สุดค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนต้องแบบว่า ต้องเก่งเรื่องการบริหารจัดการมาก ๆ เลยนะครับ ต้อง balance หลายอย่าง
ใช่เลยค่ะ เป็นความท้าทายหลักเลย ถ้าเราลงไปดูหน้าที่จริง ๆ เนี่ยจะเห็นว่ามันกว้างมาก ตั้งแต่การวิเคราะห์วางแผนเลยนะคะ เช่น ต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่า จะกำหนดคุณภาพสเปคของยังไงให้มันเหมาะสม ไม่ใช่แค่อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
อ๋อ คือมีเรื่องการวางแผนตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญคือ การจัดการกระบวนการ อันเนี้ยแหละค่ะที่ซับซ้อน ต้องดูตั้งแต่เอกสารประกวดราคา การทำสัญญาต่างๆ แล้วก็การควบคุมเบิกจ่ายเงิน การเก็บรักษาของ ไปจนถึงการจำหน่ายพัสดุออกไปเมื่อหมดความจำเป็น
ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ทุกขั้นตอนเลยต้องมีหลักฐานตรวจสอบได้หมดเพื่อความโปร่งใส แล้วก็ป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกด้านนะคะ คือเรื่องการให้ความรู้การสนับสนุน ทั้งการถ่ายทอดความรู้เรื่องระเบียบพัสดุใหม่ๆ ให้คนในองค์กรเข้าใจ หรือการประสานงานกับข้างนอกกับหน่วยงานอื่น เพื่อให้การซื้อการจ้างมันราบรื่นนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นคนคุมกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเงินหลวงเนี่ยถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้ว คนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ เขาต้องมีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถยังไงบ้างครับ
คุณสมบัติหลักๆ เลยนะคะ ก็คือต้องจบปริญญาตรีในสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างเช่น นิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ การบัญชี หรือรัฐศาสตร์ ซึ่งจะเห็นว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันสะท้อนว่าต้องรู้ทั้งเรื่องกฎหมาย การเงินแล้วก็การบริหารจัดการด้วย
ครับผม
นอกเหนือจากวุฒิแล้วเนี่ยความรู้ความสามารถที่จำเป็นก็กว้างมากค่ะ ต้องรู้เรื่องกฎหมาย ระเบียบพัสดุที่มันมีการอัปเดตตลอดเวลา ต้องเข้าใจระบบการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า GFMIS นะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลยในการเบิกจ่าย แล้วก็มีความรู้ด้านการบริหารจัดการทั่วไปด้วยค่ะ
แล้วพวกทักษะล่ะครับ ต้องมีทักษะอะไรเป็นพิเศษไหม
แน่นอนค่ะ ทักษะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการวิเคราะห์ อันนี้สำคัญมาก ต้องประเมินความคุ้มค่าเป็น ทักษะการจัดการข้อมูล จัดการเอกสารที่มันเยอะมากๆมากๆ แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงานกับคนเยอะแยะหลายฝ่าย และแน่นอนค่ะ ทักษะการสื่อสาร การเจรจาต่อรองนี่ก็สำคัญมาก
โห ฟังดูแล้วต้องเป็นคนที่แบบละเอียดรอบคอบมากๆ แล้วก็ต้องรู้รอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องตัวเลข เรื่องกฎหมาย เรื่องการจัดการคนด้วยนะ
ใช่ค่ะ ต้องมุ่งมั่นให้งานเสร็จตามเป้าหมาย แล้วก็ต้องมีจริยธรรมความซื่อสัตย์สูงมากๆ เพราะว่าทำงานกับเงินงบประมาณโดยตรงเลย แล้วก็ต้องทำงานเป็นทีมได้ดีด้วยค่ะ ไม่ใช่ทำคนเดียว
ฟังทั้งหมดนี้แล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่าตำแหน่งนักวิชาการพัสดุเนี่ยสำคัญกับหน่วยงานภาครัฐยังไงบ้างครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพอีกทีไหมครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะเป็นเหมือนกลไกหลักเลยนะคะ ที่จะทำให้การใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายด้วยค่ะ ช่วยสร้างความมั่นใจว่าเงินภาษีของประชาชนเนี่ยถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพโครงการ คุณภาพบริการสาธารณะที่ประชาชนจะได้รับอะค่ะ
สรุปได้ชัดเจนเลยครับว่า นักวิชาการพัสดุเนี่ยไม่ใช่แค่คนจัดซื้อของธรรมดา แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถแบบรอบด้านจริง ๆ เพื่อบริหารจัดการกระบวนการที่มันซับซ้อน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทางราชการ แล้วก็ส่งต่อไปถึงประชาชน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่อยากจะชวนคิดต่อนะคะ คืออยากให้ลองนึกภาพตามดูว่า ถ้ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐทุกที่เลยนะคะ มีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้จริง ๆ ผ่านการทำงานของนักวิชาการพัสดุเก่งๆ มีคุณภาพเนี่ย มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต หรือว่าบริการที่พวกเราทุกคนได้รับ ให้มันดีขึ้นได้มากขนาดไหนนะคะ